วัดแทบแตกคอหวยแห่บวงสรวงไอ้ไข่ หลังให้โชคเฮงทั้งหมู่บ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง 3A VARIETY ไว้ด้วยนะคะ เราจะมีข่าวเกี่ยวกับไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ไปที่วัดเตว็ดในนะคะ หรือวัดป่าปลานะคะ อยู่ที่หมู่ 4 ตำบลวังใหญ่ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยนะคะ ที่นี่เต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ ชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศนะคะ นับพันคนนะคะ ต่างเดินทางมาอยู่ที่จุดมุ่งหมายคือวัดเตว็ดในนะคะ เพื่อมาร่วมพิธีบวงสรวงตาไข่หรือไอ้ไข่ของวัดเตว็ดในนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ ให้โชคชาวบ้าน เฮงยกหมู่บ้านเลยนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ ซึ่งทางพระอธิการสารัตน์นะคะ เจ้าอาวาสวัดเตว็ดในนะคะ ได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงไอ้ไข่หรือตาไข่นะคะ รวมทั้งปลุกเสกตาไข่ด้วยนะคะ โดยมีพระครูขันติพลธาดาเจ้าอาวาสวัดทรายมูล นั่งปรกอธิษฐานปลุกเสกเดี่ยวตาไข่นะคะ และก็สร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะคะ เมื่อขณะทำพิธีนะคะ ได้เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดขึ้นนะคะ สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานนับพันคนเลยนะคะ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไอ้ไข่หรือตาไข่รับรู้แล้ว จะมาช่วยสร้างศาลาการเปรียญรวมทั้งมาให้โชคให้ลาภแก่ชาวบ้าน หลังจากพิธีบวงสรวงไอ้ไข่เสร็จสิ้นนะคะ ได้มีการจุดประทัดนะคะ 100,000 นัดเลยนะคะ ให้ไอ้ไข่นะคะ ซึ่งชาวบ้านต่างเตรียมส่องเลขหางประทัดเลยนะคะ ที่จุดถวายตาไข่นะคะ เพื่อใจจดใจจ่อก็คือตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เลขหางประทัดที่เขาจุดได้ในครั้งนี้นะคะ ก็คือเลข 339 แล้วก็ 72 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ 339 กับ 72 นะคะ ทุกคนมาเพื่อจุดมุ่งหมายนี้นะคะ ตาไข่หรือไอ้ไข่นะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ ก็ให้โชคให้ลาภแก่ผู้คนนะคะ วัดทุกวัดจะมีคนเดินทางไปขอโชคขอลาภไปทำบุญคนจะเข้าไปทำบุญที่วัดอย่างต่อเนื่องและเนืองแน่นนะคะ นี่ก็คือเลขเด็ดของไอ้ไข่วัดเสวตในนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ทุกท่านโดนนะคะ สวัสดีค่ะ